สวัสดีครับผม 215 zoomlion นะครับ ตัวนี้จัดโปรโมชั่นนะครับ ก็มีโปรโมชั่นดาวน์น้อยนะครับ แล้วก็ฟรีดอกเบี้ย 0% 36 เดือนนะครับพี่น้องนะครับ โอ้แข็งแรงทนทานครับตัวนี้ประหยัดน้ำมันสูงสุดเพราะว่าใช้เครื่องอีซูซุนะครับ ครับผมแล้วก็ปั๊มก็ปั๊มคาวาซากิ K3V ของเรานั่นเองนะครับ ตัวนี้นี่ถือว่า คล่องแคล่ว แล้วก็ตัวรหัส 215 ตัวนี้เนี่ยมี power booster ด้วยนะครับ ในการที่ช่วยในการขุดนะครับ ช่วยในการขุดของเราได้เลยนะครับ พิเศษครับผมกับ มิตรแท้ Engineering นะครับ ก็คือสามารถที่จะดาวน์น้อย แล้วก็ดอกเบี้ย 0% 36 เดือน PM เต็มครับพี่น้อง 7,000 ชั่วโมงนะครับผมมีโปรโมชั่นดีๆให้กับพี่น้องเสมอสนใจติดต่อเข้ามาตามหมายเลขโทรศัพท์ 098147